การที่ BYD เข้าใจ ภาษาลู นั้นไม่ใช่แค่เทคโนโลยีธรรมดาแต่เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้ใช้ตื่นเต้นไปทั่วโลกออนไลน์ รถ BYD ที่เคยตอบสนองคำสั่งเสียงแบบเรียบร้อยตอนนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสนุกสนานและใกล้ชิด ผู้ใช้งานมากขึ้นผ่านความสามารถของ AI ที่ไม่เพียงรับรู้คำพูดทั่วไป แต่ยังสามารถจับจ้อง ภาษาลู ได้แม้จะเป็นคำผวนหรือการสลับคำที่ไม่แน่นอน ซึ่งเดิมทีเป็นภาษาระดับเฉพาะกลุ่ม LGBTQ แต่ตอนนี้กลายเป็นนิยามที่คนบนโซเชียลมีเดียใช้กันอย่างกว้างขวางแล้ว แต่แล้วที่จริง ๆ แล้ว คุณคิดว่ารถยนต์ BYD จะตอบสนองคำสั่ง HiBYD เหลิดปูดกระหลกจุก ได้อย่างถูกต้องหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ และเหตุผลที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาคือผู้ใช้TikTok บัญชี Zombiiepants ได้ทดลองสั่งงานรถ BYD ของเขาด้วยคำผวนใน ภาษาลู ที่ว่า เปิดกระจก แล้วรถก็จริง ๆ ที่เปิดกระจกออกมาพร้อมทั้งยังตอบสนองคำสั่งอื่นๆ เช่น ปิดกระจก เปิดม่านบังแดด หรือ เปิดปิดซันรูฟ ด้วยคำผวนที่คล้ายกันเช่น 8 ม่านบังเดิด เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า BYD เป็นลูกสาวพี่กระเทยหรือไม่ หรือความประหลาดใจที่ AI ของ BYD สามารถเข้าใจถึงระดับที่ใกล้ชิด ผู้ใช้งานได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีไม่ได้แค่เป็นเครื่องมือแต่สามารถสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้จริง ๆ แม้ว่า BYD จะยังไม่ได้เปิดเผยวิธีการตรวจจับคำผวน หรือการแปลความหมายของ ภาษาลู อย่างละเอียดแต่โดยปกติระบบสั่งงานด้วยเสียงทำงานผ่านการแปลงเสียงเป็นข้อมูลดิจิทัลแล้วนำไปวิเคราะห์ผ่านโมเดล AI ที่อาจปรับเปลี่ยนการออกเสียง ให้เข้ากับคำต้นฉบับได้ทำให้ผลลัพธ์เหมือนกันแม้จะเป็นคำผวน หรือคำสลับคำที่ไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคหรือการออกแบบที่ตั้งใจพัฒนาแต่จากฟังก์ชันพื้นฐานนี้ก็กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ใช้งานทำให้แบรนด์ BYD กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้าถึงและเป็นกันเองมากขึ้นแล้ว คุณจะลองใช้ HiBYD ด้วยคำว่าอะไร ที่นี่คุณสามารถเลือกได้เลย ใบหน้ายิ้มปากกว้างและดวงตายิ้มยายซอมบี้ไทยน่ารัก